เมื่อทีมคือหัวใจของเรา เราจะทำทุกวิถีทางเพื่อไม่ให้หัวใจของเราหยุดเต้น สวัสดีค่ะ แพลทินัมสตาร์ศรีสุวรรณนาสมนึกค่ะ วันนี้ต้องขอบคุณบริษัท AIYARA แพลเน็ตที่ให้โอกาสวันหวานมาแบ่งปันประสบการณ์ในการทำงานกับทีมกัมพูชาค่ะ วันหวานเชื่อว่าหลายๆคนคงแปลกใจใช่ไหมคะ ทำไมถึงเลือกที่จะทำทีมที่ประเทศกัมพูชา บอกก่อนเลยว่าความคิดเหมือนกับทุกคน คือกลัวค่ะ แต่เมื่อมีเป้าหมายชัดเจนว่าต้องการมีทีมที่ประเทศกัมพูชา สิ่งแรกที่จะต้องทำเลยคือ ตัดสินใจที่จะทำงานกับร่วมกับทีมกัมพูชา เมื่อได้ทีมงานมา เราทำยังไงกับเขาล่ะ ศึกษาหาข้อมูลทุกอย่างเกี่ยวกับการทำงานในประเทศกัมพูชา ดูผู้นำทุกคนที่ประเทศกัมพูชาว่าทำงานยังไง หลังจากนั้นเดินทางไปประเทศกัมพูชาค่ะ ไปสร้างความไว้ใจ ไปสร้างความเชื่อมั่น ไปสร้างให้เขาเชื่อว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ผู้หญิงคนนี้วันหวานจะไม่ไม่ทิ้งทีมงานประเทศกัมพูชาแน่นอนค่ะ สร้างความเชื่อมั่น สร้างความไว้ใจ ให้ความรักแล้วใจซื้อใจ เพื่อสร้างทีมงานที่ประเทศกัมพูชาค่ะ ตอนนี้ต้องบอกก่อนนะคะว่าทีมที่ประเทศกัมพูชาทำงานแบบมีความสุขและสนุกสนานมากค่ะ ตอนนี้ฟิตมีเป็นที่ต้องการของทีมงานมากๆค่ะ มีเคล็ดลับยังไง วันนี้เปิดใจเลยค่ะ ทีมงานที่ทำงานที่ประเทศกัมพูชา ทุกๆคนจะรู้จักผลิตภัณฑ์ของฟิตมีเป็นอย่างดี สามารถบอกลูกค้าได้ว่าสินค้าแต่ละตัวใช้เวลาไหน ใช้อย่างไรนะคะ ฉะนั้นถามว่าทำยังไงถึงปิดฟิตมีได้ ไม่ได้เชียร์ค่ะ แต่ชี้โอกาสให้เขาเห็น ลูกค้าเราแบ่งลูกค้าเลยนะคะ แบ่งลูกค้าเป็นลูกค้าผู้บริโภคเพื่อสุขภาพนะคะ เราก็จะชี้ให้เขาเห็นว่า การดูแลสุขภาพด้วยผลิตภัณฑ์ของฟิตมีมีความคุ้มค่าอย่างไร การที่ต้องเดินทางไปรักษาไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลหรือประเทศไทย ต้องเสียค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ และที่สำคัญสินค้าของฟิตมีราคาเต็มคือประมาณ สองหมื่น กว่าบาท แต่ซื้อในเวลานี้เป็นในเวลาของโปรโมชั่น คุณซื้อเพียงราคาแค่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้น แค่ซื้อคุณก็ได้ความคุ้มค่าแล้ว อย่างน้อยคุณได้ส่วนลดจากราคาโปรโมชั่นลงอีก ห้าพัน บาท นี่คือกลุ่มที่ซื้อเพื่อดูแลสุขภาพ อีกกลุ่มหนึ่งเป็นกลุ่มของคนที่สนใจทำธุรกิจ เมื่อสุขภาพเขาดีแล้วเขาสนใจทำธุรกิจ ชี้ให้เขาเห็นโอกาสทางธุรกิจก็คือความคุ้มค่าอีกนะคะ ในการทำธุรกิจกับบริษัท AIYARA แพลเน็ตเราต้องสามารถชี้ให้เขาเห็น หรือบอกเขารู้ว่าการเปิดธุรกิจ AIYARA แพลเน็ต ลงทุนครั้งยิ่งใหญ่แล้วครั้งเดียว มากที่สุดคืออยู่ที่ประมาณ สี่หมื่น ถึง ห้าหมื่น บาท เอ้าทำไมราคานี้ แล้วแต่เขาเลือกผลิตภัณฑ์ แต่ถ้าลงทุนกับชุดฟิตมี เขาซื้อสินค้าในราคาโปรโมชั่นเพียง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท แค่ตัดสินใจเปิดธุรกิจ เขาได้กำไรเป็นของแถมไปแล้ว ห้าพัน บาท แต่ที่สำคัญยิ่งใหญ่กว่านั้น เขาสามารถซื้อแค่ชุดฟิตมี สามารถเป็นร้านค้าขนาดใหญ่คือเป็น Exclusive ลงทุนแค่ครั้งเดียว แค่ขายผลิตภัณฑ์หมด กำไรก็กลับมาแล้ว นี่คือความคุ้มค่า ได้ทั้งสินค้า ได้ทั้งร้านค้าที่เป็นร้านแพ็กเกจที่ลงทุนใหญ่สุด เมื่อเขานำผลิตภัณฑ์ซื้อหรือจะนำไปขาย เขาก็สามารถได้ความคุ้มค่ากลับมาเป็นต้นทุน ทุนก็ได้คืน หมื่นห้าพัน แถมได้เงินกลับมาอีก ห้าพัน บาทค่ะ นี่คือทำให้ทีมงานที่กัมพูชาปิดชุดฟิตมี คือการให้โอกาสมองให้เขาเห็นโอกาสว่าความคุ้มค่าของชุดฟิตมี คือ Exclusive ลดต้นทุนไปประมาณ สองหมื่นห้าพัน ถึง สามหมื่นห้าพัน บาท มันสุดยอดไหมล่ะคะ กับการปิดชุดฟิตมีค่ะ ตอนนี้ การทำงานกับทีมงาน เป็นอะไรที่ง่ายมาก ทำงานเหมือนหนุ่มจีบสาวนะคะ เพราะเราไม่สามารถเดินทางไปมาหาสู่กันได้ แต่รู้ไหมว่าตอนนี้กลับเห็นหน้ากันทุกวันค่ะ ด้วยวิธีการโทรหากันทาง Facebook หรือทาง Zoom นะคะ ถามว่าตอนนี้ทำอะไร สิ่งสำคัญของการทำธุรกิจหัวใจหลักของของการทำธุรกิจคือส่งลูกเข้าระบบค่ะ แล้วตอนนี้บอกได้เลยว่าต้องขอบคุณผู้นำที่กัมพูชา ขอบคุณบริษัท AIYARA ที่สามารถทำระบบให้กับทีมงานที่กัมพูชาได้แบบดีเยี่ยมเลยค่ะ ส่งลูกเข้าฟัง เอ บี โอ ทุกอาทิตย์ ส่งลูกเข้าเรียน เอ บี ซี เรื่องแผนรายได้ เรื่องสินค้า และที่สำคัญ ได้เรียนการทำธุรกิจกับท่านบรมครูท่านอาจารย์ชาญวิทย์เมธาชัยวุฒิ ไม่มีคำว่ายาก เข้าเรียนรู้แล้วลงมือทำ เรียนรู้แล้วลงมือทำ ตอนนี้ทีมงานเป็นนักเรียนที่น่ารักมากค่ะ เรียนแล้วกลับมาซูมกัน กลับมา after meeting กันว่าวันนี้แต่ละคนได้อะไร ควรเสริมอะไร แล้วไปลงมือทำ ฉะนั้นค่ะ สิ่งที่สำคัญที่สุดของการทำธุรกิจ AIYARA เป็นต้นแบบที่ มีระบบให้คนที่ทำธุรกิจไม่เป็น มีระบบสำหรับที่ upline กับ downline ที่อยู่คนละประเทศทำงานได้ง่ายขึ้นค่ะ บอกได้เลยว่าทำงานแบบมีความสุข ไม่ยาก ส่งลูกเข้าระบบ เดินตามระบบสำคัญที่สุดค่ะ ใกล้ถึงวันปิด Fit Me ซีซั่นสองแล้วนะคะ ท่านผู้แข่งขัน ฟิตกันอยู่หรือเปล่า ทีมวันหวานส่งผู้เข้าแข่งขัน สี่ คนนะคะ และมีความมั่นใจมากว่ายังไงรางวัลหนึ่งในสามต้องเป็นของทีมวันหวานแน่นอนค่ะ หรือจะอาจอาจจะกวาดทุกรางวัลก็ได้ใครจะรู้ใช่ไหมคะ ฉะนั้นชุด Fit Me เป็นชุดที่คุ้มค่าที่สุด fit firm ผิวพรรณสุขภาพกระจ่างใส Fit Me ตอบโจทย์ทุกเรื่องค่ะ พบกันบนเวทีในการตัดสินนะคะ คุณอย่าประมาททีมวันหวานแน่นอน หนึ่งในสามอาจจะเป็นของทีมวันหวานทั้งหมดก็ได้ ใครจะรู้ พบกันบนเวทีในการตัดสินนะคะ ฝากท่านผู้ชมรายการ AINEWS ในวันนี้นะคะ โอกาสถ้าคุณเห็นแล้วคุณไม่คว้ามันไว้ มันก็เพียงเป็นเพียงแค่อากาศที่ผ่านไป การทำธุรกิจต้องเลือกธุรกิจ AIYARA แพลเน็ต สิ่งยากๆบริษัททำให้คุณหมดแล้ว คุณเพียงตัดสินใจและลงมือทำ แล้วเมื่อคุณตัดสินใจที่จะมาทำบริษัท AIYARA แพลเน็ต วันหวานและทีม Rising Star ยินดีเป็นพี่เลี้ยงของคุณนะคะ โปรดเชื่อใจและไว้ใจ เพราะคุณคือหัวใจของทีม เราจะดูแลหัวใจของเราให้เต้นตลอดเวลา จนกว่าคุณไปถึงเป้าหมาย โปรดไว้วางใจและเลือกทีม Rising Star โดยมีวันหวานเป็นพี่เลี้ยงนะคะ แล้วท้ายสุดนี้ อยากจะขอบคุณพี่เลี้ยงทั้งสี่ค่ะ พี่เลี้ยงทอม พี่เลี้ยงจุ๋ยที่อยู่เชียงใหม่ พี่เลี้ยงประพล พี่เลี้ยงตุ๋มที่อยู่กรุงเทพ ตลอดระยะเวลา แปด เดือนที่ผ่านมา พี่เลี้ยงทั้งสี่คอยดูแล คอยจับมือ คอยให้กำลังใจ จนสามารถทำให้ทีม Rising Star ที่กัมพูชาเติบโตได้ในทุกวันนี้ ขอบคุณนะคะ แล้วอยากจะฝากขอบคุณผู้นำที่ประเทศกัมพูชาทุกท่าน ที่ให้โอกาสวันหวานได้มีโอกาสไปทำทีมที่กัมพูชา ขอบคุณทีมงานที่กัมพูชา Rising Star ที่จับมาจนถึงวันนี้ และที่สำคัญขอบคุณตัวเองค่ะ ที่ต้าที่กล้าตัดสินใจและลงมือทำค่ะ ไว้วางใจวันหวาน เลือก AIYARA เลือก Rising Star วันหวานเป็นพี่เลี้ยงนะคะ ขอบคุณค่ะ